สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับวันนี้ผมก็อยู่กับน้อง
ซิต้า
ครับ
แทนคุณครับ
เมซี่ค่ะ
เย้และพวกเรากำลังจะไปที่
ไปเวิร์กช็อปนะคะที่
เกสรวิลเลจ
เย้
ครับผม หน้าของ Facebook นะครับ ก็ไปดูกันว่าวันนี้เราจะไปทำอะไรกันบ้าง
ไปเลย
ไปดูกันเลย
วันนี้นะครับเราก็จะไปดูแบบว่า tools ใหม่ๆของทาง
โซเชียลต่าง
โซเชียลต่างๆ
ขอ fit check ดีกว่า สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับ ถึงเราจะแต่งตัวเบานะครับ แต่ว่าดู fit check นะครับ ก็จะมีเสื้อมีกางเกงแล้วก็มีกระเป๋าหนึ่งใบนะครับ แค่นี้แหละ
โอเค
ที่ใส่อะไรบ้าง
โบโบโบ
อันนี้มันคือผมเมื่อวานนะครับเกรซี่
คือจะบอกว่าเกดอะถอดโบแล้วแล้วค่อยใส่ใหม่แต่ว่าผมของเมื่อวานเนี้ย
อ๋อโอเคเดน
and เสื้อสีชมพู <laughs> ก็กระโปรงสีดำจบ
พี่พร้อม fit check เสื้อสีขาวและ
กางเกงสแล็กสีดำและรองเท้าบูท
พี่กัดใส่เสื้อสีขาวและเนคไทและ
เสื้อกางครับกางเกงยีน
เย้
และนาฬิกาด้วย
บ๊ายบายทุกคน เจอกันที่นู่นเลย บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
One hour later.
สวัสดีครับทุกคน
ถึงแล้วค่ะ
อยู่ที่ตึกเกสรแล้วนะครับ ตอนนี้ผมมีผมนะครับพร้อม
สิดา
อากาศอีกแล้วครับ
แทนคุณครับ
แม่ค่ะ
ตาตา
นิ้งกริดครับ
เดี๋ยวมาแล้วค่ะ
ลงรถกันเถอะเอาละครับถึงแล้ว
สวัสดีครับ ถึงแล้วนะครับทุกคน
ที่เกสรทาวเวอร์และนี่นะครับก็คือสถานที่ที่เราจะมาในวันนี้
Okay, so now we are ready to go inside.
ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเลยที่อุตส่าห์สละเวลามานะครับวันนี้ก็จะได้มาเรียนรู้กันนะครับ
ตัวเอง No run no fly
ความจริงกับความฝันใกล้กันใกล้กันใจ เอาหรือไม่เอาก็แค่ get out your mind ใจไม่รักเกิดร้อนในเปิด Let's see boom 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 เห็นแล้วใช่ไหมไม่มีวันไหนมองมากกว่านี้
อะไรจะเกิดก็
Birthday birthday birthday
Birthday birthday birthday birthday.
Birthday birthday birthday.
ไม่สำคัญว่าใครเป็นใครหรือเขามองเรายังไง
โอเคครับเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับวันนี้ที่ Meta Thailand ของพวกเรานะครับ ก็ หวังว่าจะได้มีโอกาสกลับมาอีกนะครับผม
ก็ยังไงฝากช่องทางติดตามของเราด้วยนะครับ BRIQ Official นะครับ หรือว่าสามารถ search คำว่า BRIQ ก็จะขึ้นเป็น account ของเราทุกคนเลยนะครับ
ฝากติดตามเยอะๆนะครับ แล้วก็ในอนาคตจะมีคลิปสนุกๆมาให้ทุกคนดูแน่นอนครับ ยังไงก็ติดตามช่อง BRIQ เยอะๆนะครับ ไว้เจอกันฮะบ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ
안녕하세요.